สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนจ้าหวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะค่ะตอนนี้อยู่ที่ตลาดด้านในของเมืองลีดจ้าพี่น้องจ้า ตามจอยไป <laughs> จอยจะพาไปกิน <laughs> อันนี้รายการกินนะทีนี้นะ <laughs> ฝันมาทั้งคืนแล้วว่าจะกินอะไรดี <laughs> คิดมาอยู่ใช่นะแต่ว่าจอยจะกินอะไรวันนี้ อันนี้เป็นตลาดข้างในจ้ะ จะมีร้าน ไทยสตรีทฟู้ดด้วยพี่น้องค่ะมา อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะคะแต่มันอร่อยจ้ะ <laughs> อร่อยจ้ะแซ่บ ชื่อร้านข้าวแกงนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ในตลาด โอ้มีที่นั่งอยู่ใช่ไหมจอยเพราะที่นั่งไม่ค่อยมีนะคะเขาจะเป็น take away มีที่นั่งนิดหน่อยจ้ะ ใส่ตอนนี้ 11 โมงกว่าๆก็เลยรีบมาเลยจะได้มีที่นั่งจ้ะจะพาไปกิน นี่ชื่อร้านค่ะ ข้าวแกงไทย
พี่ไปสั่งก่อน
โอเค เธอรู้แล้วใช่ไหมเมนูเธอนะ
ไม่แค่ให้พี่สั่งก่อนได้
เอาไรโอเคเอา
พี่สั่งเสร็จ
เออ เนี่ยจ้ะมีแค่นี้ที่นั่งเพิ่น เนาะจอยต้องรีบมา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูจะไปสั่งอะไร จะพาดูเมนู ใส่เที่ยวนั้นใส่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็อร่อยจ้ะ อันนี้ไทยเคอรี่เป็นข้าวแกงเนาะค่ะ แกงเขียวหวาน แกงแดง มัสมั่น พะแนง ข้าวไก่ ข้าวกล่อง <laughs> ข้าวไก่ข้าวกล่องก็ไม่ข้าวไก่ทอด ข้าวยำไก่ข้าวมันไก่ ประเภทเส้นใช่ชอบเส้นแล้วผัดไทยโบราณ แล้วก็ผัดขี้เมาจ้ะผัดขี้เมาผัดซีอิ๊ว ผัดเส้นเหลือง โอ้จะกินอะไรเนาะเอาประเภท ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไซเคยกินแล้วอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งก็จะมีข้าวผัดผัดกะเพรา ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดน้ำมันหอยผัดโป๊แตกผัดกระเทียมผัดหน่อไม้ผัดหน่อไม้กินแล้วผัดพริกเผาผัดผัก อะไร <laughs> ดูอันนี้อยู่จ้ะดูเมนูอยู่ <laughs> จอย ใส่แว่นตากำลังถ่ายเบิ่งเมนูอยู่ <laughs> ไทยสลัด ส้มตำ ลาบ แล้วก็อะไรนี่ ไก่สะเต๊ะ ปอเปี๊ยะ กุ้งห่มผ้า ทอดมันปลา ขนมจีบ เต้าหู้ทอด เกี๊ยวทอด ไก่ทอด ข้าวเกรียบ ข้าวที่เป็นซุป ต้มยำ เป็นอาหารต้มยำ ต้มข่าไก่บ้างนี่ ต้มข่า แล้วก็ต้มแซ่บ โอ้ย กินอะไรดีทีนี้ อันนี้คู่หูจ้ะ คู่หา
คู่หูไม่มีหัว
คู่หู <laughs> เอาหูไม่ ถ้าขาดหนึ่งก็ไม่ได้เป็นคู่นะ ทอดมันปลามาแล้วค่ะ ได้กี่ชิ้นจอย
สี่จ้ะ
ได้สี่ชิ้นนะคะ
ไม่แพงเนาะ ของจอยสามอย่าง สามอย่างเกือบ 20
ถือว่าถูกมาก ของพี่สองอย่างกับน้ำ
อืม
ประมาณ 15 ปอนด์ไม่ถึงหรอก
อืม
แต่ว่าเกือบมานะ หมายถึงว่า 14 เท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าถูกนะจอย
เออ
ขี้เมานะนี่จอย
ขี้เมาจริง
ฉันจะเป็นคนขี้เมาวันนี้ <laughs> มันจะมีกุ้ง หมู ไก่ ใส่เลือกเอาหมูนะคะ นี่แบบเพื่อนถามว่าเผ็ดไหมแต่ว่าเอาเผ็ดเผ็ดจ้าใครบอก
ๆหอมเนาะ หอมมาก
โอ้โหคนขึ้นควันขึ้นแล้วจอย
นู่นนู่นทุกคนดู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 นี่
ควันขึ้นแล้ว
โอ้ย
อันนั้นหมูปิ้งจ้า จอยสั่งสี่ไม้นะจอย เป็นออเดิร์ฟค่ะ พวกนี้เป็นออเดิร์ฟ นี่อีกอย่างหนึ่งจ้า starter
เย็น
spring roll หรือปอเปียะจ้าพี่น้องขามามานี่แหละเห็นบ่ว่ามันไปไทยเท่าบันเรามาไทยกันวันนี้ <laughs> ไทยน้อยนะจอย
ไทยจริงไทยจริง
<laughs> ไทยน้อย นี่เข้าเมืองลีดก็เหมือนไปไทยจ้ะ มีอาหารไทยเราให้กินอาหารเหมือนไซว่าจ้ะ street food เพิ่นทำสดๆเลยเห็นไหมนั่น
ควันหุยหุย
แล้วทำให้เห็นควันโขมงโฉงเฉงเลย <laughs> ลองจะชิมให้เบิ่ง
ควันดูสิ
อืม อ้าว ผ่านผ่าน เพราะสั่งเพิ่นเอาเผ็ดๆนะ หมูนะคะ หมู อืมจอย
ก็ไม่ได้อาจจะกินพี่
ใช่ไหมไหนเราส้อมพี่เดี๋ยวโอ้นี่ <laughs> ส้อมบ่เจอ ครับ ทอดมันปลาได้กินอะไรนะสปริงโรล
มันคิดว่าซื้อมาแล้วแหละ เป็นถุงปะ เราว่าจะซื้อไปสักถุงแต่ว่าต้องสุกก่อน
ก๋วยเตี๋ยวในราคา
อืม
เสียเจียว
เดี๋ยวต้มยำใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สุดยอด
อร่อย น้องไม่ได้กินได้อยู่วันนั้นอ่ะเขาจะเข้มข้นกว่านี้ไง
หมูปิ้ง พ่อไม้ชอบไก่สะเต๊ะพ่อไม้ก็ชอบ
มา ถ้าไก่มันจะเหนียวกว่า
แต่ว่าหมูปิ้งมันจะกินกับข้าวได้ ไก่กินเล่น ไก่สะเต๊ะ
อีกอะ เส้นเนาะเส้นเล็กเลย
เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ซดไหม เอาเนื้อ
แล้วก็มากินอันนี้
เดี๋ยว ซดน้ำมันว่าพี่ซดสิ ซดสิชิมดิชิม เอาน้ำมาชิมเอาช้อนมาตักชิมดิ ชิมเลย
พี่เคยกินหรือไม่พี่ก็แซ่บนะ อืมอร่อยสะใจ
เปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยว
Next time you need to try that.
Might be too spicy.
I don't really like noodles.
Oh, you don't like noodles? Oh, yeah, I know, but somebody don't like it.
In your country you eat rice นั่นแหละ
Yeah, a lot.
Yeah, that good. I same. But today is very very cold. Why I eat that?
Hot, yeah.
Yeah.
This one is also very hot.
Yeah. มีหมูแดงด้วย
เยอะๆเลย
อืม อร่อยนะ
มันแบบว่าได้รสชาติเรานะจ๊ะเขาก็จะถามด้วยไงว่าเอาเผ็ดไหมเอาเผ็ด
อืมอร่อย
ขี้เมามันต้องเผ็ดไงถึงอร่อย
อร่อยอร่อย เขาก็แบบพี่ๆกับน้องๆก็ทำ สไตล์ที่พี่จอยใส่เคยทำใส่ข้าวโพดอยู่
อะไร อ๋อ
คุณยายใส่มันอยากกินอ่ะ แต่มันไม่แน่ใจ นะ แหมเราเลิกที่ ลิปสติกออกหมดเลยเนี่ย
จะได้รสชาติกับไอ้อย่างขี้เมานะจอย ขี้เมาจริง
เราไม่เคยกินผัดขี้เมามาก่อน
ไปเมื่อละคุณ เรานี่ไม่เอาผักกินเลยเนาะ นี่ผัก เราไม่กินผักกัน
น่า
แซ่บอยู่เนาะ
อร่อย นุ่ม
นุ่ม
แซ่บๆ เนาะ
เกลี้ยงแล้วพี่น้อง โทษทีกินไม่หมด มันเยอะ อันนี้กินได้หลายสุดแล้ว
ว่าจะกินของหวานนะ กินไม่ได้
เออ ว่าจะกินของหวานกินบ่ได้แล้วจ้ะ ของหวานข้าวเหนียวมะม่วง แต่กินบ่ได้แล้ว น้ำยังสิดูดได้บ่พออันนั้น